บัดนี้เป็นวันที่6กรกฎาคม2568้า25รข้าพเจ้านายจะตุรงปูนสวัสดิ์ขอถวายเสียงสวสดสาธยายพระสูตรพระประดิษฐและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารยาบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมัน่นมีสตริระล,ลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอาคาัครพยัญชา,าในบทสดอย่างต่อเนื่องด้วยเทินหนึ่งบทการพระรัตนตรยัยอรหังสัมมาสัมพุทโธพระควาพุทธังพระควนตังอภิวาเทมิสวาสขาโตพระควตาธรรมธรรมานมสามิ สุปฏิปันโนภะควะโตสาวกสังโคสังฆังนะมามิสองบทบูชาพระภัยรีพินาถอรหังสัมมาสัพพุทโธสุจิลังปะเลนิพุทโธพุเนหิทละมาโนธานิปรามิหิจัติสติยาวชีวังอาหางพุทธังธรรมังสังฆังสันนังคาโตปูเชมิ ลัคนัตตยังธรรมังจจรามิโสทินาสามบทสวดชุมนุมเทวดาสัมมันตาจักกวาเรสุอัตตาคัจันตุเทวตาสัทธมังมุนิราชสสุนันตุสักขโมกขังสักเคการเมจารปเปคิลิสิขารัตเตจันตลิเควิมานีทีเปรัตเตจะคาเมตัลุวันะคาหเนคหะวัตถุมหิเขตเตภูมมาจายันตุเทวชลัทธลาวิสเมยักษขาขันทพนาคาติตนตาสันติเกยังมุนิวราพจังสาทโวเมสุนันตุ ธรรมมัศวานาการหลวงยมพระธันตาธรรมมัศวานาการหลวงยมพระธันตาธรรมมัศวานาการหลวงยมพระธันตาสี่บทสวดบุพพภาคะนมากาณโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ห้าบทสวดไตรสาระคามะนาปะพุทธังสารนังขจามิธรรมังสารนังขจามิสังคังสารนังขจามิตุติยัมปีพุทธังสารนังขจามิทุติยัมปีธรรมังสรนังขจามิตุติยัมปีสังคังสารนังขจามิตติยัมปีพุทธังสารนังขจามิตติยัมปีธรรมังสรนังขจามิตติยัมปีสังคังสารนังขจามิหกบทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสัระนางอัญยังพุทโธเมสัระนางวะลังเอเตนะสัจจาวเชนะโสธิเมโหตุสัพพทานัตถิเมสัระนางอัญยังธรรมโมเมสัระนางวะลังเอเตนะสัจจาวเชนะโสธิเมโหตุสัพพทานัตถิเมสัระนางอัญยังสังโฆเมสัระนางวะลังเอเตนะสัจจาวเชนะโสธิเมโหตุสัพพทาเจ็บบทสวดติละ ติละตนะปนามคาถาพุทธังนัเมลตนะูตะสลีลจิตตังธรรมังนัเมลตนะูุตตะวิสุทธิที่สายหลังสังครังนเมลตนะูุตะสุสีลติธิเอตังนัเมติละตนังรัตนะตายาวห่างสัมมาสโมสลิตาวัตุวิเศษภูตังอัญโยยายายุตตะคุณาโยคาวะสัปปาวัตตังอสุมิตายามีปีตเถวยญาธาติทันเตเอกลงวินาตติเตะสัมมะสัมภเวนะโลเกกถทาจีจาริเลจัปปาตูภูตัง คำพีละยานะวิสัยยังอติทุตทัศตัางวินยูหิปันติชนะตัชเนหิวิชนยาลูปังโลกรมหิเกหิจีกะทันจูปะลพะนหิยังเกสันจิสุทุวิธิตัางคุณกา,ายายายานเมหิเยวะชนะตายาสุวิสุตตังปิสมุปัสสตังมนาสิสุตตะสาธะทานังปุญญทิกานะมสมุตตมะปุณณภูมังทุกขาปมุตเจนะมุขาสารนังคตานังปูชาละเหสุปัลมังอภิปูชนะยังนิพพาณสัชชิกิริยายุปปิสทะยัยดถัง สัมมากิเลสมะละโสธนสิทธิยาจะสาธุหิอัตถกุสะเลหุปะเสวะนิยังปานหิจาปิสารนางคัมมณียเมวะตัสมาหิตังติละตนางสารนางกะตัมหารัตตินณทิวางคณะเนสุนัมสมมนาปูเชมะจาปิศัสตังสุปะสันนาจิตตาตัฏฐานุปาลิจริยาสถานตาจะปุญเยนะตัฐาสุกเตนะสุขีพระเวมุเตเชนะตัสสะจะสถาปิสุวัตทิโหตุโย เจถธ,ธรรมวินยยมิปะมาณภูโตโลกุตลาพิสมโยนิยโตสุโภชังตัดโซปนิสยยจัยายายยัมปิโหตุวัตถุตะเยปะลิจิตโตสุปะสาธากาโลแปดนามากาลสิทธิคาถาโยจากคุมาโมหะมารา,าปรกัศโถสามังวะพุทโธสุขโตพิมุตโตมาราสสะภาษา มารสัปปาสาวินิมโมจยันโตปาเปสีเขมังชน,นะตังวิเนยัยงพุทธังวัลันตังศิลาสา,านามามิโลกัสานาธันจะวินายะนักันจะตันเตชะส,สาเตชะยะสิทธิโหตุสัพพันตรายาจะวินาเสมตุมมธโมทโชโยวิสัตวิยาตัสสะสัตถุทัศเสศิโลกัสสวิสุธทธิมาขังนิยานิโกธรรมะทา ธรรมะทารสัธาดีสัตาวะโหสันติกาโลสุจินโนธรรมังวรันตังสีลสานะมามิมูหะปทาลังอุปัสันตทาหางตันเตชะสะเตชะยะสิทธิหงตุสพันตลายาจะวินาเมนตุสัทธรรมเสนาสุขาตานุโคโยโลกัสสะปาปูปากิเลสเชตาสันโตสยังสันตินิโยชะโกจะ สวาขาตา่ารมังวิธิตังกะโรติสังคังวัลันตังสีรสานนมามิพุทธานุพุทธังสัมมาสีระติดติงตันเตชะสาเตชะยะสิทธิโหนตุสัพพันตลายาาจะวินาเสมนตุกาบทสวดนโมกาตัทธกาคาถานโมอรหตโตสัมมาสัมพุทธสัมมาเหสีโนนโมอุตมะธรรมมสสวาขาตัดเสวะเตนิทะนโมมหาสังขัดสาปิสุวิสุทธสีลติดทิโนนโมมานะ นะโมโอมาตายาะรัตตะรัตนะตายสะสัสทุกังนะโมโอมากาติตัสสะตัสสะวัตถุตัตยัสปินะโมกานะโมกาลับปภาเวนะวิคัตฉันตุปัตถวานะโมกาลานุภาเวนะสุวัตทิโหตุสพัพพานะโมกาลัสะเตเชนะวิธิมหิโหมิเตชวา